ความเจริญในธรรมจงมีแต่ทุกคนที่สนใจเข้ามาสดับตรับฟังธรรมในโอกาสนี้ หลักธรรมหรือเรื่องที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการพูดจากันในวันนี้ เพื่อให้สมกับเวลาที่สูญเสียไป หรือว่า ค่ารถค่าราที่ได้ผ่านมาฟังกันถึงที่นี่ มันก็เป็นเงินเป็นทองเป็น ประโยชน์ส่วนตัวเหมือนกันที่ต้องเสียไป ตอนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการมาฟังหลักธรรมหรือคำสอนคำเตือนที่มีอยู่ในพระศาสนา สิ่งหนึ่งที่ทำให้อยากพูดกันมากที่สุดก็คือว่า เราทำยังไงชีวิตของเราเนี่ยถึงจะมีหลัก ประพฤติ อยู่ใน สายเลือดอยู่อย่างหนึ่งว่า รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร ซึ่งเรื่องนี้ยังมีอีก มากในตัวคนแต่ละคนเนี่ย ซึ่งไม่รู้อันนี้ถูกหรือไม่ถูกควรหรือไม่ควร ไปทำในสิ่งไม่ควรทำซะก็เยอะ แล้ว สิ่งที่ควรทำกับไม่ทำ ปล่อยให้สิ่งที่ควรทำเนี่ย สูญเสียไปซะอย่างน่าเสียดาย เช่นคนหลายหลายคนเราจะเห็นว่าเขาสูญเสียเวลาเสียวันคืนที่ล่วงไป โดยไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ในสิ่งที่ควรทำทั้งแก่ตนแก่สังคม สังคมก็ไม่ได้รับประโยชน์ตัวเองก็ไม่ก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่ เราควรจะถามตัวเราเองว่า เรามองตัวเราเองออกไหมว่าเราเนี่ยเสียเวลาไปทำเรื่องไม่ควรทำแต่ก็ตั้ง เยอะเลย เช่นเด็กคนหนึ่งหรือคนตัวทั่วไปก็จะพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเราไม่ชอบใจใคร เราจะต้องทำอย่างนั้นเราจะต้องทำอย่างนี้กับมันอย่างนั้นอย่างนี้ ตีเขามั่งด่าเขามั่งฆ่าเขามั่งจริงๆไม่ควรเลย แต่เราก็คิดว่ามันควร มันจึงมีคนทำการฆ่ากันด่ากันทะเลาะกันตีกัน นี่มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ตอนนี้มาอีกสูงสุดที่สุดก็คือว่า ไม่รู้ว่าอะไรผิดแล้วยังไม่รู้สึกตัวว่าผิดเนี่ยสองซ้อนเลยนะฟังให้ดีนะ หนึ่งเราไม่รู้ว่าอันนี้ผิด แล้วไปทำเขาแล้ว รู้แล้วว่าผิดเนี่ยยังไม่รู้สึกตัวว่าผิดอีกที บางทีเนี่ยเรารู้ว่าอันนี้ผิดแต่เวลาเราทำผิดเราไม่รู้สึกว่ามัน ผิด แต่ยังมันซ้อนลึกขึ้นไปอีกทีว่า ผิดแล้วยังปกปิดว่ามันไม่ผิดอีก แก้ตัวให้ตัวเองว่าไม่ ไม่ผิดอีก เลยกลายเป็นคนพูดผิดคิดผิดทำผิดติดเป็นนิสัยหลายภพหลายชาติ ตัวนี้แหละที่เป็นตัวพาคนล่องแล่นไปในสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิดวนอยู่ในกองทุกข์กองกิเลส เพราะมันมีเหตุอยู่นิดเดียว คือมันสงวนปมเด่นไว้ คนเราเนี่ยมันสงวนปมเด่นถ้าบอกเราทำผิดนี่มันจะเกิดปมด้อย ถ้าบอกเราทำถูกทุกอย่างนี่เราจะเกิด ปมเด่น เราก็เลยสงวนปมเด่นและปกปิด ปมด้อย อันนี้มันวิธีสงวนนี่มันผิด มันผิดตรงที่ว่า เราทำลายตัวเองทำลายสังคม แต่เรากลับ มองเห็นว่าเราไม่ผิด เช่นคนหลีกเลี่ยงหนีภาษีเนี่ย เขาจะไม่รู้สึกตัวว่าผิด กลับภูมิใจว่ากูหลบได้ไม่ต้องเสีย เนี่ย นั่นเวลานี้ เรารู้สึกตัวไหมว่าเรามีถนนไม่พอใช้ เรารู้สึกกันไหมว่าประเทศเราเนี่ยบริหารกันมาผิด เอาสักประเด็น แล้วเราเป็นประชากรของประเทศ เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมในความผิดครั้งนี้ไหม ถ้าพูดอีกทีนึงก็เรียกว่าเรารู้ชะตากรรมร่วมกันไหม ถ้าเรารู้ว่าชะตากรรมร่วมกันเนี่ยนะ เราคงจะแก้ไขความผิดอันนี้ได้เร็ว ได้ดี เช่นประเทศไทยเนี่ย เรามีการบริหารการปกครองที่ผิดมาเรื่องนึง ที่ปล่อยให้คนทำผิดเรื่องนี้กันมาก นั่นก็คือ คนชอบทำให้ประเทศจนและพาให้คนรวย ปล่อยให้คนรวยอยู่ในประเทศที่จน เช่นคนทำธุรกิจการค้าอะไรมากใหญ่ไพศาลควรจะเสียภาษีพัฒนาประเทศ เช่นคนทำบริษัทส่งของมากๆเนี่ย ต้องใช้รถหลายคัน รถใหญ่ๆรถบรรทุกรถพ่วงรถต่อ เมื่อใช้รถมากถนนก็พังมากทรุดมากก็ต้องเอางบภาษีที่มีอยู่ในคลังมาซ่อมมาก เขาทำให้ถนนพังมาก เขาก็ควรจะเสียภาษีซ่อมมาก แต่กลับตรงกันข้าม พยายามจะหลีกเลี่ยง ไม่ยอมเสียภาษี เมื่อไม่ไม่ไม่เสียภาษีเมื่อภาษีน้อยคลังเงินน้อยงบน้อย ถนนก็ต้องน้อยโรงพยาบาลก็ต้องน้อยน้ำไฟจะไหลแรงสว่างไสวมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยงบ เมื่องบของคลังของประเทศน้อยลง ถนนก็ต้อง น้อยลงแต่คนมากขึ้นซื้อรถมากขึ้น คนรวยมีเงินซื้อรถแต่ไม่ยอมเสียเงินสร้างถนน มันเป็นความผิดไหม นี่ มันก็เหมือนกับวัด ถ้าวัดนี้บริหารผิด มันก็เป็นแบบเดียว ศาสนากับประเทศมันเป็นส่วนย่อย่อลงมา เดี๋ยวนี้ประเทศจนนะประเทศไทย จนถนนไม่พอรถใช้ ไม่พอให้รถวิ่ง แต่รถทันสมัยออกมายี่ห้อใหม่ๆมีวิ่ง คือพูดง่ายๆว่าเราทันสมัยแต่ไม่พัฒนา เราควรพัฒนาก่อนแล้วค่อยทันสมัยแต่เรากลับทำตัวเป็นคนทันสมัยก่อนแล้วค่อย พัฒนา เช่นก็มีรถยี่ห้ออะไรใหม่ราคาแพงห้าล้านหกล้านเดี๋ยวนี้รถในเมืองไทยราคาแปดล้านมีไหม มีอยู่คันหนึ่งนะก็ว่าสิบแปดล้านเข้ามา เพราะนั้นก็ให้อาตมาไปดู มันสามารถหยุดโยงอะไรเพราะถึงที่ต่ำมันโยงตัวขึ้นสูงได้ สิบแปดล้าน ที่จริงแล้วคนที่เศรษฐีซื้อรถสิบแปดล้านเพื่อไปวิ่งที่มันถนนต่ำสุดก็ยังโยงตัวได้ แทนที่จะร่วมเงินกันซื้อรถถูกๆหน่อย แล้วก็เอาเงินสร้างถนนถนนดีซะถนนดีก็ไม่จำเป็นรถต้องโยงหรอก มันก็วิ่งของมันได้ ปรากฏว่าเขาปล่อยให้ คนเนี่ยซื้อรถดีแต่ไม่ยอมให้คนมาสร้างถนนให้ ดีเสียก่อน แล้วเมื่อถนนไม่ดีเนี่ยรถดีๆมาวิ่งเดี๋ยวเดียวก็ อะไรต้องซื้อใหม่แต่เพราะว่ามันพังหมด มันช้ำอ่ะ ถนนไม่ดีเนี่ยรถวิ่งช้ำเร็ว ก็เลยเข้าตำราว่าเราเสียน้อยเสียยาก เสียมาก เสียง่ายเสียภาษีเนี่ย มันไม่มา เดี๋ยวนี้ดูดิ เขาบอกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย หนังสือพิมพ์นี่เหมือนอย่างกับจะรับจ้างในทุนเขียนงั้นนะ เหมือนกับว่ารัฐบาลฆ่าเขาเขียนภาษีมูลค่าฆ่าหรือฆ่าให้ตาย ถามจริงๆอะภาษีนี่แหละจะลดการถูกฆ่า เชื่อป่ะ บางคนฟังไม่ถูกแสดงไม่เคยคิด นะ เช่นภาษีดีเนี่ย งบของรัฐเยอะก็อาจจะจ้างตำรวจปราบคนนักฆ่ามือปืนรับจ้างอะไรได้เยอะ หรือว่าเมื่องบดีไปสร้างถนนดีเมื่อถนนดีใหญ่ปลอดภัยคนถูกฆ่าเพราะอุบัติเหตุ รถชนเนี่ยก็จะน้อยลง ถ้าถนนมันดี นี่ถนนมันไม่ดีมันแคบมันเล็กแล้วรถมันเยอะ มันก็ต้องเกิดเบียดเสียดวิ่งแซงกันไปแย่งกันไปก็เกิดอุบัติเหตุ เราเลยถูกฆ่า ด้วยอุบัติเหตุ กับถูกฆ่าโดยเก็บภาษีเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน คนยังไม่รู้จุดนี้แล้วก็ปล่อยให้เกิด ผิดพลาดตั้งแต่ระดับผู้บริหารมา ผู้บริหารไม่รู้สึกตัวว่าบริหารผิดเรามาดูรัชกาลที่สี่ที่ห้า สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ย คนจนนะในประเทศเราเนี่ย แต่ประเทศรวย ทรัพยากรทุกอย่างรวยมากป่าไม้ยังเยอะไหม โรงพยาบาลก็ยังมีมากดีกว่าสมัยนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้าเทียบเทียบอัตราส่วนบุคคลเกิด เมื่อคนมากเนี่ยก็ควรจะพัฒนามากขึ้น นี่คนมากของกับที่จะใช้บริโภคน้อยลงน้อยลง แสดงว่าประเทศจน แต่คนเนี่ยรวยกักตุนออกมาไว้มาก สมัยนั้นมันที่จริงแล้วต้องถือว่า มีอยู่เรื่องที่แปลก รัชกาลที่สี่ที่ห้าท่านสร้างถนนอะไรถนนลาดดำเนินนี่ใหญ่ที่สุดเลย รถไม่มีวิ่งกี่คันหรอกแต่ท่านสร้างไว้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย คนก็ด่าว่าสร้างให้ช้างวิ่งไงไม่รู้อะไรเนี่ย ถนนเนี่ย มีเกินรถสมัยนั้น ซึ่งต่างกับสมัยนี้รถมีเกิน ถนน ตกลงว่าการบริหารที่ผิดพลาดนี้ ก็คือบริหารให้คนเนี่ยรวย ในเมืองไทยนี่มีเศรษฐีสี่ห้าตระกูลที่รวยถึงแสนล้านถึงหมื่นล้าน คนเดียวนะมีแสนล้าน ใครบ้างโยมก็คงนึกเอาเองเพิ่งตายกันไปเมื่อไม่กี่ปี นะ
ผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงานจากประเทศสิงคโปร์ว่าในกับ
แสนล้าน
กรมสารสนเทศ
คนรวยแต่ประเทศจน มันเหมือนกับในบ้านเราเนี่ยแม่พ่อ จนแต่ลูกรวยลูกได้ลำไพ่อะไรเก็บเข้าห้องของลูกหมด ถนนจะเข้าบ้านแม่ต้องไปทำเอง ไม่พอทำ งบไม่พอ ลูกมันก็เดินเข้าบ้านที่บ้านมันรวยด้วยความยากจนของถนนที่จะเข้าบ้าน อย่างที่วัดเนี่ยมาถือหลัก อย่างหนึ่งบอกว่าต้องบริหารวัดให้พระจนที่สุดวัดนี้ แล้วให้วัดรวยให้ได้ เวลานี้ทางศาสนาก็เหมือนกันปล่อยให้วัดรวยแต่ให้ศาสนาจน เช่นเวลานี้ศาสนาไม่มีสถานีโทรทัศน์ของศาสนาเอง ไปเผยแพร่เลย ต้องแล้วแต่เขาจะนิมนต์ เขานิมนต์ก็ได้ออกเมื่อกี้โยมก็มาถาม ท่านทำไมไม่ออกบ่อยๆได้ ออกเองได้ที่ไหนเขาต้องนิมนต์ เพราะเราไม่มีสถานีของศาสนาเอง เราไม่มีสถานีวิทยุเป็นของศาสนาเอง แต่ของเอกชนเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีกันเลยนะ ของหน่วยราชการหน่วยต่างๆกรมกองต่างๆสถานีของกรมตำรวจมีไหมสถานีของทหารมีไหม เสียงสามยอดของตำรวจ ของทหารนี่มีเยอะเลย ของการศึกษาของอะไรต่ออะไรก็มี แต่ไม่มีอยู่อย่างเดียวคือศาสนา เดี๋ยวนี้วัดนี่มีเงินทั้งหมดฝากตั้งหกหมื่นล้านทั่วประเทศ สร้างสถานีสักสามสถานียังได้ แต่ เขาบริหารกันแบบ ให้วัดรวยแต่ศาสนาจน ที่วัดนี้กัน ถ้าหากว่าปล่อยให้พระ รวยแล้ววัด จน นี่ถ้าอาตมาทำตัวเป็นพระรวยหน่อยวัดนี้จะต้อง เป็นไงโยม จนไม่มีอะไรก่อตั้งถนนอะไร จะเข้ามาวัดร่วมเสริมไม่มี ไอโครงการตึกเด็กเข้าค่ายก็ไม่มี โรงพยาบาลโรงทาน สิ่งที่จะทำกันใหม่ๆสามสิบล้านนั่น ไม่มี สามสิบล้านและเก้าสิบล้านจะไม่มี เพราะว่าอาตมาจะรวยสักคนเดียว ได้อะไรมาเอาหมด นี่ตอนนี้ไปดูนะพระเมื่อเช้าพระไปบิณฑบาต โยมใส่ปัจจัยมาแต่ละองค์ต้องเข้ากองกลางหมด ไปบังสกุลสวดอะไรมาได้ต้องเข้า กองกลางเพื่อให้วัด รวยแต่ขอให้พระอยู่อย่าง เป็นชน ประเทศไทยเรานี่ เราเลือกระบบไหนเราเลือกระบบขอให้คนมันรวยแล้วประเทศช่างมันเถอะ <coughs> จนมั่งครับ รัฐบาลชุดนี้กับรัฐบาลชุดที่แล้วก็ต่างกัน รัฐบาลชุดนี้จะทำถ้าอยู่ต่อไปนะประเทศจะรวยและเศรษฐีจะจนลงนิดนึง <coughs> แต่รัฐบาลชุดที่แล้วนู่นสมัยพลเอกชาติชาย ถ้าอยู่ต่อไปนะพวกพ่อค้าจะรวยแล้วประเทศจะจนลงอีกหน่อย <coughs> ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย จะทำให้ถนนหนทางรวยจะทำให้สิ่งต่างๆในบ้านเมืองมีเป็นสาธารณประโยชน์มากขึ้น เมื่อสองวันนี้จะมาไปซื้อแผ่นปูนแผ่นพื้น เก้าหมื่นกว่าบาทเขาเก็บภาษี แปดพัน บาท ตอนนี้เราซื้อในนามวัดและมูลนิธิ บำเพ็ญประโยชน์ เขาก็มีระเบียบยกเว้นว่าเราเสียไปก่อนจริงแต่แล้วเอาใบบินเนี่ย ไป ยื่นแต่สรรพากรเนี่ยกลับเอามาคืนได้ เพราะถือว่าเราซื้อบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาติ นี่คือระบบทำให้ชาติรวยชาติจะมีที่สงเคราะห์ มีที่พักคนเดือดร้อนมากขึ้น นั้นรัฐบาลอย่างที่แล้วแล้วมาเนี่ยจะไม่มีที่สงเคราะห์มากเท่าไหร่ เพราะเขาบริหารแบบเพื่อให้คนรวยเป็นกระจุกและจนกระจาย นั้นเวลานี้ เริ่มต้นเนี่ยพื้นฐานชีวิต ที่เราควรมองออกมองเห็น แม้จะเลือกตั้งขายเสียงขายสิทธิ์นี่ มันเห็นผิดเป็นชอบเห็นเงินนิดเดียวดีกว่าประเทศชาติอันใหญ่ไพศาล เอาคนที่เห็นแก่ตัวจัด มีธุรกิจการค้าส่วนตัวมากมายไปเล่นการเมืองเพื่อคุ้มครองธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เอาเงินมาหว่านซื้อเนี่ยร้อยสองร้อยมันกับ เอาแผ่นดินที่พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เจ็ดมอบให้ประชาชนเป็นใหญ่เนี่ย เอาไปให้นายทุนเป็นใหญ่เอาไปให้พ่อบุญทุ่มเป็นใหญ่ซะนี่ อันนี้เป็นเรื่องที่คนเนี่ยทำในสิ่งไม่ควรทำรับในสิ่งไม่ควรรับได้ในสิ่งไม่ควรได้เอาในสิ่งไม่ควรเอา แลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ไม่ควรจะแลกเปลี่ยน เขาเรียกเอานมเปรี้ยวไปแลกกับทองคำ วัดอย่างนี้ก็เหมือนกัน เอากิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ มาเล่นในวัด เอาฮันนี่มาดิ้นข้างโบสถ์เพื่อเก็บเงินเข้าวัด ผิดแต่ก็ไม่รู้ว่า ผิด เนี่ย เวลานี้ปัญหาใหญ่ที่สุดเกิดอยู่ตรงที่ว่าผิดกันไปตั้งนานแล้วยังไม่รู้ว่า ผิด แล้วนึกถึงคำตรัสของในหลวงไม่หายว่า เมื่อปีก่อนนู้นไปประชุมกัน ที่พุทธสมาคมเชียงใหม่อะไรนะ ในหลวงฝากเรื่องไว้เรื่องหนึ่งว่า ขอให้ช่วยปรับความคิดเห็นที่ผิด ให้รู้ว่ามันเป็นผิด ให้เห็นว่ามิจฉาทิฏฐิก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่เห็นผิดไปน่ะ มันกำลังมากขึ้น เช่นเมื่อก่อนนี้สิ่งนี้เราถือกันว่าไม่ควรไม่ควรทำไม่ดีน่าเกลียด แต่เดี๋ยวนี้ทำกันจนเป็นที่ยอมรับเนี่ยมีเยอะไหม เยอะขึ้น เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่านี่น่าเกลียดอย่าทำเลยไม่ดี แต่เดี๋ยวนี้กลับทำกันเป็นที่ ยอมรับ เช่นอะไรบ้าง เช่น ต้องกินเลี้ยงสังสรรค์ต้องมีโต๊ะจีน อะไรมันวุ่นวายมากมายสิ้นเปลือง เช่นเมื่อก่อนนี้ถือว่าเรื่องประหยัดดี เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเรื่องฟู่ฟ้าหรูหราฟุ่มเฟือย เป็นเรื่องทำกันจนติดเป็นนิสัยและเรื่องฟุ่มเฟือย บวชหน้าเขาศพแต่งงานทีผลาญเงินกันไปเยอะ วันปีใหม่ทีก็ลื่นเริงจัดกันอุตลุด สิ้นเปลืองกระแสไฟสิ้นเปลืองสุขภาพอนามัยที่จะนอนพักผ่อน นะทำกันจนเป็นที่ยอมรับไปแล้ว หลายๆเรื่องที่เราทำกันเป็นที่ยอมรับเช่น งานศพงาน กฐินผ้าป่า มีแห่แหนมีอะไรต่ออะไรสิ้นเปลืองกันอย่างชนิดที่เหลวแหลกเงินเข้าวัดไม่เท่าไหร่ มันไปสุรุ่ยสุร่ายกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย เยอะเลย อย่างเมื่อกี้ได้ยินโยมเล่าให้ฟัง วัดหนึ่งฝังลูกนิมิต ค่าโฆษณาค่าป้ายลงหนังสือพิมพ์สามล้าน ดีไม่ดีจะขาดทุนเอานี่ ถ้าเกิดได้สองล้านล่ะทำไง หรือได้สามสี่ล้านเอาก็ยังได้เพียง ล้านเดียวไอ้สามล้านมันทลายไปทำไม สู้เราได้สักห้าหกแสน แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย อามานี่ไม่ขึ้นป้ายเลย เขาเขียนป้ายงานประชาสัมพันธ์เสริมปัญญาให้ งบประมาณเสียไม่เกินห้าร้อยบาทค่าโฆษณางาน เสียดาย ถ้าใครมายุอาตมาให้ เสียหนึ่งล้านบาทโฆษณาคนมางานวัดเนี่ย น่าตบปากให้คนเสนอแบบนี้นะ จริง มันทำลาย ทำไมวัดจะต้องไป ทำแบบนั้น ทำไมจะต้องชวนคนมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่น กันอย่างชนิดที่ต้องหาอะไรต่ออะไรมาล่อ จนคนหลงไหลไปแล้วไม่รู้ว่าวัดเป็นอะไร วัดนี่มันเป็นแหล่ง ให้ประโยชน์ทางปัญญามีสถานภาพเป็นแหล่งให้ประโยชน์ทางปัญญา ไม่ใช่แหล่งให้ความรื่นเริงบันเทิงใจ แบบ รื่นเริงแบบหลงไหลบันเทิง แบบไร้สาระแบบจิตใจตกต่ำ เนี่ย เพราะนั้นเรามามองดูว่าเราไปอะไรทำอะไรกันเนี่ย บางคนเนี่ยทำอะไรผิดผิดแล้วยังไม่รู้สึกว่าผิด ใครเขาเตือนกับโกรธอีก ใครเขาบอกเขาเตือนมากับโกรธอีกที่ทำผิดไป เนี่ยคือบาปประจำตัวของใครก็ตาม ใครที่ทำอะไรผิดแล้วไม่รู้สึกว่าผิดแล้วไม่กลับตัวกลับจิตกลับใจเนี่ยก็เรียกว่าพวกบาป มันประจำตัวมาครอบงำซะแล้ว เลยไม่รู้อะไร ที่ถูกที่ผิด อามาเองนี่ทำทำอะไรไปนี่ก็พยายามตรวจดูเหมือนกันนะนะ บางอย่างนี่ผิดไหม นั่งคิดแต่บังเอิญบางอย่างเขามองเราผิดแต่เรามองว่า มันกำลังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็บางทีก็ต้องตัดสินใจทำแต่ใครควรอยู่เสมอว่า หนึ่งเบียดเบียนคนไหม สองสิ้นเปลืองมากเกินไปโดยไร้ประโยชน์หรือเปล่า สองจุดเนี่ยพยายามดูให้ดีหนึ่ง เบียดเบียนตัวเองไหมเบียดเบียนคนอื่นไหมเนี่ยคู่หนึ่ง และสองประโยชน์กับทุนที่ลงเนี่ยคุ้มกันไหม ท่านอาจารย์พุทธทาสตรงนี้รูปปั้นเนี่ยท่านเคยเน้นเสมอว่าพระเณรใช้เงินของชาวบ้านไม่คุ้มค่า ตายไปแล้วยมพบาลจะเขกหัวพระองค์นั้นนะ ที่ว่าคิดไม่รอบคอบเอาเงินชาวบ้านเขามาใช้ไม่คุ้มค่า ชาวบ้านเองก็เหมือนกัน ใช้ทรัพยากรของชาติไม่คุ้มค่า ก็น่าจะ ได้รับการเขกหัวจากยมพบาลเหมือนกัน หรือแม้ใช้เงินของตัวเองไม่คุ้มค่า ก็น่าจะ เขกหัวตัวเองก็แล้วกัน ถ้าใช้ไม่คุ้มค่า เช่นบางคนเนี่ยเอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อยากินใช้เงินไม่คุ้มค่าเลย ทำให้สุขภาพอนามัยเสีย นี่วันนี้จะต้องไล่เด็ก คนงานที่วัดนี่ออกสองสามคน เราเอามาทำงานพอให้เงินมันก็ไปกินเหล้า เรามาช่วยโยมถือของ ทีหลังโยมมาที่นี่ระวังอย่าง มันจะมีไอ้พวกขี้เมามาช่วยถือของหิ้วของ แล้วก็ขอสตังค์ ค่าหิ้ว เอาไปกินเหล้านั่นแหละไอ้พวกนี้ อย่าไปให้ ถ้าเป็นเด็กๆก็ให้ เนี่ยมีสองคนเนี่ยชอบมาเข้าช่วยหิ้ว ขอสิบบาทได้สิบบาทก็ไปดื่มก้อง แล้วก็มาหิ้วต่อ หิ้วต่อพอได้ก็สิบบาทก็ไปดื่มอีกก้อง เมากลุ่มทั้งวันอยู่ข้างหน้า ไม่ ทำใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า แล้วพวกนี้ไม่รู้ว่าผิด เราเคยเตือนว่าแรงๆว่าไอ้พวกใกล้เกลือกินด่างไอ้ช้อนทัพพีไม่รู้รสแกง วันซืนนี้หนักไปคำบอกสัตว์ผู้ดื้อด้าน นะ มันก็ยังไม่รู้สึก มันเป่าปี่ให้แรดฟังจริงไอ้พวกนี้ นะ มันดื้อ บอกอะไรมันก็ไม่ ไม่ยอมรับเลย มันจอมดื้อมาเกิดจริงๆ เนี่ยคนมันเห็นผิดเป็น ชอบเห็นกงจักรเป็น ดอกบัว เห็นชั่วเป็นดี เราเตือนมันนี่นะมันยังก็มองเรายังก็เป็นกงจักรของมันเนี่ย แต่ไอ้ที่มันดื่มเข้าไปนะมันเห็นเป็นดอกบัวไง ตับไหม้ไส้พองเนี่ยมันก็รู้สึกดอกบัวกุ้งกูนี่เนี่ย นะ เพราะฉะนั้น เวลาเนี้ยทำยังไง จะถึงให้คำสอนที่ว่าให้รู้ถูกรู้ผิด คำสอนที่โบราณพูดกันมาเสมอว่าทำบุญอะไรก็ลูกเอ้ย อธิษฐานอย่างอื่นเอาไว้ที่หลังเถอะ ให้อธิษฐานว่าด้วยเดชบุญที่ข้าพเจ้าทำ จงน้อมนำให้ข้าพเจ้าเป็นคนมีความคิดเห็นดีอย่าคิดเห็นชั่วหรือมีทิฏฐิชั่ว คืออย่าให้เห็นผิดเป็นชอบไปเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปเลย เนี่ยเขาจะอธิษฐานใจกันอย่างนี้ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้อธิษฐานให้ร่ำให้รวยให้สวยให้สง่า ให้ได้ยศได้ตำแหน่ง บางคนได้ยศได้ตำแหน่งแต่ความคิดเห็นยังไม่ดีก็มีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะเป็นคนเกิดมาแล้วความคิดเห็นถูกทำนองครองธรรม ก็ต้องมาอาศัยได้ยินได้ฟังได้ศึกษา ดูว่าทำไปแล้วเบียดเบียนตัวเองไหม เบียดเบียนคนอื่นไหม แล้วประโยชน์เกิดขึ้นคุ้มไหมกับเวลาลงทุนที่ทำไป ถ้าประโยชน์ประโยชน์ตัวนี้แปลว่าให้ความสะดวกสบายแก่ตนและผู้อื่นมากขึ้น ถ้าเราทำแล้วมันบั่นทอนความสะดวกสบายความ สงบเย็น เอ๊ะเราน่าจะหามุมทำใหม่ น่าจะจับงานใหม่เคลื่อนไหวใหม่ อย่าเคลื่อนไหวในจุดที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนเลย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า คนที่เคลื่อนไหวพูดจาอะไรแล้วคนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ไปนอนซะยังเลวน้อยกว่า คือเรานอนเนี่ยไม่ตื่นขึ้นทำอะไรเลย เอาแต่หลับแต่นอนก็แย่อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่นอนแล้วเราลุกขึ้นมาพูดมาทำเคลื่อนไหวในสิ่งที่เดือดร้อนเกิดขึ้นแก่ตนแก่คนอื่น ขอให้ไปนอนซะยังเลวน้อยกว่า